ดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเนาะ พบพ้อกันยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย
ก่อนอื่นก็ขอบใจเนาะ เจ้าของเสื้
อ ไผซื้อให้
เอื้อยทางกรุงเทพหั่นแหละ บ่ฮู้ชื่อเลา
ฝากมาแต่เหิงแล้ว
ฝากมาพร้อมของมินิเด้
เออ ผู้สองโตนะ งามเนาะ
เจ๊ดำก่อน อยู่เถียงนาคนเดียว
เป็นหยังเพิ่นคืออยู่คนเดียว
ตื่นเช้ามานั่งเฮ็ดหยังอยู่คนเดียว
เลาก็นอน
เจ๊ดำ
บรรยากาศยามเช้าๆ บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เย็นมื้อนี้ อากาศนี่แบบว่าสบาย สบายอีหลี เย็นจนอยากว่าสิหนาวๆ พู้นแหละ แบบว่าแต่งโตสบายๆ เด้อ
บ่ฮัดบ่ใหญ่
สีงาม สีก็งามอยู่เนาะ
สีงามบ่เฮ้ย แม่
สีงามอยู่ บ่แม่นของข่อย ข่อยบ่เอา <laughs> ปกติเฮาสิมาตามเดิ่นนี่พี่น้อง คันเว้าแต่คราวหลังน้องแทนก็สิแล่นอยู่แล้วแถวเดิ่นนี่ หลายนะ บ่ได้ว่าแต่น้องแทน คนสิซอดสวาดอยู่ บาดนี้รถ บาดนี้รถ บ่มีฮอดคู่ฮอดคนพี่น้องเอ้ย
ว้าย เก็บเสื้อผ้าอยู่ไสนี่น่
ะ อ้าว <laughs> เว้าแบบอุกอั่งเอ้าเด้คันแนวนี้
หมาไผเกาะข้าง
ก็หมากูนี่แหละ
ไปขึ้นเฮือน
ขึ้นเฮ็ดหยัง เลาเก็บเสื้อผ้า
เก็บเสื้อผ้าสิย้ายทับเลยบ่
สินำผัว
ป้าเลาเก็บเสื้อผ้าสินำผัว เอ้า สิไปทางใดเด้นี่
เคยขุดห้องน้ำ เคยก็เฮ็ดเด้อ ฝรั่งจั่งบ่เสียงบหลาย
เอาส่ำนี้บ่ หรือขุดลงอีก
แล้วก็สิขุดลงอีกใช่มั้ย เอาปอกเอาเนาะ พอใช้ในครอบครัวเจ้าของ มันสิบ่เต็มเร็วปานใดดอก มันสิเกาะ
ขึ้นไป บุกเถียง เพิ่นสิมาเลาะๆ แหละๆ ย่านหยังเดี๋ยวนี้ โอ้ย โอ้ รถน้องแทนนี่บ่ได้เอาเมือบ่ โอ้ย บ่มีคนอยู่เขามาโจมเอาซะได้เฮ้ย
ที่เพิ่นเป็นเพิ่นให้เอาเมือ
เก็บเสื้อผ้า
โอ้ย ไว้เสื้อไว้แก้ตัวเองนี่
ตะกี้คนสิเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวก็ง่วงแล้วมา
ใส่กระสอบปลา
เออ ไอ้ต้นผู้หลบไปหลบมานะ ไฟเข้าเรียบร้อยบ่ บาดนี้ เพราะบ่มีคนใช้ไฟ
น้องแคทเนี่ยเดี๋ยวมันอยู่กับสามี
สบายดีพี่น้อง
แม่นบ่
ห่วยแต่เจ้ดำมืออยู่บ้านได้ทองคนโสดเถอะจะไปอยู่เที่ยงนาผู้เดียวบ่
บ่ได้เด้อเนาะ
บ่ได้คือเนาะล่ะ
ไอ้อัน
ว่าอยู่เที่ยงนาเลยเนาะผู้บ่าวมามันจังบ่อันน่ะบ่
ไอ้อันก็เข็ดว่า
เวลาผู้บ่าวมามีไปเห็นเนาะ กุ๊กกิ๊กกันลูก
อยู่กับอยู่บ่ได้แล้วผู้เดียวพี่น้องเอ้ยมันล่วงหมดเนาะ
มึงดูอัน
เออ
มันบ่เป็นตาเด้พวกเนี้ยนี่ ทางเทิงก็บ่ได้ปิด ทางหน้าก็บ่ได้ปิดได้หมดคู่หม้อง
คนน่ะคืนทางใดก็ได้ ถ้าแม่นมีโจรมีหยังหั่นนะ
เออก็แม่นมีโจรนะพัดโอ้คันป้าเอิ้นไปใส่เฮานี่บ่ได้ยินได
บ่ได้ยิน
บ่ได้ยินแล้ว
ขณะกลางเว้นนี่เอิ้นตั้งใจเอิ้นเลี้ยวเห็นหน้ากันยังเอิ้นยังได้ยินอันฮู้อยู่เอิ้นแต่บ่ได้ยินคันกลางคืนก็บ่ได้ยินดอก
เที่ยงซัมโนก็เมียนอยู่หน้าพี่ ปวกกัดไปสิ
อ๋อ
เสียงเลย
เป็นหยัง น้องแทนบ่มาเลยเนาะน้องแทนก็ได้
บ่มาแหละ น้องแทนก็เมื่ออยู่เฮือนเลย เมื่ออยู่เฮือนเพิ่นเองอะนี่
เพิ่นสิเฮ็ดนาพุ่นบ่ป้า
อืม
เออ อาแสดงว่าสิมีแต่สามคนที่เฮ็ดนาทุ่งนี้บัดนี้
อืม
ป้าดปีแล้วนี่เป็น10ปีนี้เหลือสาม
โอ้ยบ่ยากดอก
บ่ยากดอกเฮ็ดนาคุมื้อนี้ จ้าง
โอ้ไปตัดเสื้ออยู่ไสนี่เจ๊
ซื้อมาไปบาลหาน่ะบ่ป้า
งามเลย
อันนี้เชื่อผู้เจ้าไปตัดหน่อย
โอ้บ่ได้ไปตัดนะใบเดี๋ยวก็บ่พอหั่นน่ะ
เออกันนั่นแหละ
โตน้อยแท้เจ๊
แนวนี้ บ่เว้ย
แล้วมันก็
อันนี้
ทรง
เขาเอิ้นเสื้อหยังซะ
เอียงพลังเนี่ย หนาแท้
นั่นนี่แหละมันจังนั้นค่ะ เอาให้ป้าละแหมป้าเก็บไปสิเอามาเล่นนะ
ให้เขาเอามาไว้ ให้เขาเอามาไว้
โอ้ย บ่ได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำเลยบ่ป้า
อันนึงหั่นแหละ
บ่
นึงจะได้ถือจังหัน
มื้อนี้
พักเมื่อใช่ไหม
นี่เขาก็เมื่อแต่งงานอะไรเด้
ค่อยแคทนะ
ไปสิจับเจดำแต่งตัวอยู่พี่เนาะ
แต่ง
ทาปากเขียนคิ้ว
<laughs> คิดว่าใช้หยังที่แต่งตัว
ฮะ อะไร FC เจดำเมนมาว่า น้องซาร่าจากเจดำแต่งตัว เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะกันยังมาเด
จ้ะ งามให้งามตลอดบ่
เฮ้ยโอ้ยโทรศัพท์จะคือหัวดอยจังเลย
บ่ได้บ่ได้
ตาก็จักเลียวหา
อืม
อยากได้กันหน่อไม้มือแกงบ่
หน่อไม้อยู่ไสเดะ
<laughs> น่ะเกลียวเคลียวหาย
โอ้ย เศร้าแล้วแต่หน่อไม้สด
หน่อไม้นะเฮ็ดไว้น่ะบ่ได้กินเลย
บ่ได้กินจักเทื่อนะอันหน่อไม้อันนี้นะ
เออ
นั่งสูงโพดล่ะ
แกคือดังซู
บ่ได้เฮ็ดเลย
อันนี้อ๋อ
เขาเจ้านอนคืนนี้บ่
บ่กลางคืนมันก็สิเย็นอยู่เพราะว่าลมเข้ามา
เย็นให้แล้ว
เออเขานอนในเถียงบ่คืนนี้ เออ
บ่นอนสินอนข้าวสารกับ ใช่ดอก
บอกเขามานอนที่จังหัน
เออ คันว่าจำหันแล้วก็เมือนอนบ้าน
จักดิใจนำเขา
ถ้าก็สินอนเลยอย่างนี้ห้องนี้
ฮึ
บ่มีผู้ใดนอน
ออกมานอนนาพี้แหล้วมันคักกว่า แบบว่าลงคลิปก็ได้เดะอยู่เรือนพาลงยาก <laughs> เรื่องของเรื่อง สบายกว่าอีกนะเรือนน่ะร้อน คือว่าแล้วเคยเนาะเราบ่เคยนอนอยู่นา บ่เคยเข้าไปนอนบ้านจักเทื่อเข้าไปให้จักเทื่อ
โอ๊ย นายสัมบะ
หน้าก็สำบ้านบ้านก็สำหน้าเลยนะ
ก็ย้านแล้วว่านา
ไพ่มาแล้วบ่วะเนาะ
หยัง
ว่าจะหูจ้ามันมากก็เปิดเบิ่งตี
คันว่าอยากเปิดก็เอามือแหย่เบิ่งโลด
แย่ด้วย
หือแหย่โลดเจ้า แต่เก่ามาโลดสวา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 ดอยู่
เออ
บัดนี้เราเงียบเหงาขนาดเลยบัด บาดนี้คันเว้าเรื่องแบบว่าอยู่ผู้เดียวแล้วย้านเจ้าติดฮอดป่าบัดนี้
ไม่ยานเนาะ
<laughs> โอ้ยคันเว้าผู้ย้าน
มันบ่ได้เป็นด้านใด
แม่นอยู่เลยป้าห้องอ
สิ้นเนี่ยเนาะพลัง ถ้าว่าห้ามมาอยู่จ้างปีสอง
ยู่เถียงตอนนี้จักปีแล้วป้า
ต้องมาปูนี่เลยจะปี
แต่พี่บักไล่ก็มี
ปีสิบ
ลูกบักไล่ก็จนใหญ่ ยกลงมาแต่เดินไม่เท่าน่ะ
เอาหามลงมาเนาะ
เออ
เอามาออกแต่อันนี้แล้วก็หามไปอันแบบนี้ลงมา
เออหามมาเป็นโครงเลย
อ่ะ
เออ
เอาออกแต่พาหยังมันซื่อๆ
เออ
อ่ะ
ก็พอดียกเที่ยงลงมาก็ ภายนอกไปขอเมียบักไล่
ยายพี่เต๋อเขาเนาะ
เออ
ประมาณ5 6 ปี7ปีบ่
ประมาณนั้นแหละเนาะเออ
พูดแล้วเนาะพลัง ของ
ตั้งแต่ไอ้ต้นระดับ10ปีบ่
หอดติหรืองัวมันหอดนั่นเนาะ
อืม
ไม่ต้องหอดปีซะ
โอ้ยคันนั้นน่ะ ก็กว่าแล้ว6
บ่ฮอด
7 ปีไอ้ต้นเดี๋ยวนี้ก็
บักงัวก็ 16 17
16 17 เนาะ
อืม
โธ่
ประมาณ8-9 ปีเหรอจ๊ะ
เออ อยากพอ10ปีแล้วพี่น้องก็อยู่ในเถียงแล้ว
อืม
ลงมาอยู่ในนี่
มันก็เลยชิน
เออก็นั่นแหละจังว่า
ย่าเราอยู่ในเทียงเทียงล่างนี่นะอยู่แต่เฮิง
อยู่แต่เรือนพู้นบ่
อยู่แต่อยู่ปูนอกพลัง
เออ
เพราะงั้นตะกี้อยู่เพิ่นอยู่
เออ
ในสวนเฮาเด้
แต่กี้มันสิมีแต่เท่านี้เนาะ
เออ
อันนี้ขยายออกตัวนี้
เออเอา
ขยายออกออก
ขยาย
ออก
นี่นะ
ออกวางปีแล้วนี่แต่ว่า
เออ เออ
ขยายออกวางปีแล้วนะ
ตะกี้มีห้องนั้นไปหัน
มีสองห้องบักแต่
ห้องหลังทาง
เออ
กี้นั่นนี่
ลงมาแต่ซุมนี้
นี่พี่น้องมีอยู่สองห้อง เพราะเราสังเกตแต่แผ่นตัวนี้มันแผ่นเก่าเด้
อืม
อันนี้แผ่นใหม่แล้วเราก็เห็นอยู่เฮ็ดปีแล้วนี่
ข้าวมาแค้นกับจุสีลงไปแล้วเนี่ย
ตัวนั้น
ห่วยล้มหั้นแหล้ว
ล้มมาเลยนั่นแหละ ลงไปเบิ่งทางลุ่มนำพี่น้องเอ้ย เถียงนาพาสุข
เถียงนา
เขาเฮ็ดหยังกิน
อยาก
แต่ภาษี
แต่เขาได้ยังเมื่อแต่เขา
บรรยากาศทางนอกพี่น้องเอ้ย เถียงนาป้าเนาะ แต่กี้ โอ้ย คนแซวแซวแซวซ่า บาดนี้โลด เหลือไว้แต่ความทรงจำ ทรงจำแบบคนหลายนั่นนะพี่น้อง แต่กี้หลายอีหลี บาดนี้เหลือแต่ความทรงจำ เพราะว่าจักไผล่ะสิมาอยู่นี่ เว้าแล้วก็จักสิเป็นเขาน้องแคทกับบ่าวไข่บ่ หรือว่าไผเนาะ ป้านี่สงสัยสิบ่ได้อยู่แล้วแหละ มันผู้เดียวเนาะ มันก็บ่เป็นตาเลย มันไกลกับเฮือนเฮาอยู่เด้อ เห็นว่าก็ได้ พู้น บ่ใกล้ๆบ่ อันน่ะเถียงหยังว่าแต่กี้ เฒ่าพ่อกับเฒ่าแม่เพิ่นนอน บัดนี้เพิ่นก็ขึ้นไปนอนเฮือนแล้ว ถือว่าไกลเติบ
ไฟอันนั้นคือบ่มี ไฟสามโมง
เอานอนหัวมาก่อน เอา
ไฟสามโมง
มาแต่ทางใด มาแต่บ้าน คนลงวัดแล้ว คนลงวัดแล้ว
คนเลย เพราะว่าปากเลอะเว้าบ่ได้
เออ ไฟดับ มีติ มื้ออื่นเขาเจ้าก็หยุด
หยุดวะ
เอาไป
หยุดแต่มื้อนี้ก็บ่ได้วะเนาะ
แม่น คันว่าจังซั่นก็ดีอยู่
ไปบักสองวะ
ไป ไป
ชวนชวน
แล้วลูกบักสองอีกแล้ว
ไปแต่แนวเสียเงินเนาะ
ไปแต่แนวเสียเงิน
มันบ่อยาก
เอ้า
ไปเอาเงิน โอ้ย เจ้าเฮ็ดงานอยู่ปากซ่องเว้ย คือดี ไปเอาเงินว่าซั่น
มันสิอันนั้นเด้ สิครึ่งเดือนแล้วข้อยก็ไปหาเงินตั๊ว
เจ้าเฮ็ดงานในเมืองบ่ติ
อันนี้แหละเนาะ ผู้ยามเถียงนี่
เออ
สู้ยามเถียงติสู้
สามสหายนี่
สามสหาย
เห่าพี่ช้างเบิดคืน
นอนเถียงพันยัง
ฝันดีอยู่
บ่ได้ฝันหยังเลย
อ้าว
นี่จะมาเห่า
ฮอดบ่ได้หลับบ่
และนอนมื้อเช้าผู้เมื่อมากกว่า มันคือฮอดชิ้นที่พัดลมบ่ ไฟดับ
ไฟดับแต่ 4 โมง
มื้อเช้าจ้ะ
เออ ในเถียงนี่สิบ่ฮ้อนปานใดเนาะ ลองลมมันวงๆเข้า เออ
บ่ฮ้อนแล้ว เฮาว่าสิเอาผ้าขึ้นไฟว่าฝนสิตกว่าซั่น
เปิดพัดลมอยู่ซะคืนนี่ เออ สบาย
เดิกมามันสงัดเนาะ เพราะเฮาว่าอยากเอา
มันป่าเด้เนาะ มันยุงคือว่านะ บ่ได้กางมุ้งบ่ซะ อ้าว คือเฮ็ดจังซั่น
มีแต่อีจ่อยแล้วมานี่
พอบ่
มันสาหัว
ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พ้อกันคลิปหน้า สบายดี